นา ต้องประกอบด้วยคุณสมบัติหลายอย่าง จึงจะสำเร็จประโยชน์ สมบัติเหล่านั้น ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเรียกว่าบารมีธรรม เช่นว่าสัจจะคือความจริงใจ ประพฤติสิ่งใดก็ตั้งใจประพฤติจริงๆนี้เป็นส่วนหนึ่งที่จะยังผลให้สำเร็จ เพราะฉะนั้นก่อนอื่นที่เราจะปฏิบัตินั้น ต้องทำให้มีสัจจะคือความจริงใจ ให้มีอธิษฐานคือตั้งใจมั่น ที่เราจะประพฤติปฏิบัติแต่ละวันละวัน เพราะการปฏิบัติธรรมนี้ เป็นการปฏิบัติ เพื่ออบรมจิตใจของเรา ให้ได้ประโยชน์อันสมบูรณ์บริบูรณ์อย่างยิ่ง ในส่วนตัวของเรา เป็นงานหน้าที่ของเราโดยเฉพาะ และเป็นงานที่ละเอียด เกี่ยวเนื่องโดยจิตเกี่ยวเนื่องด้วยอารมณ์ ซึ่งไม่สามารถที่จะเห็นได้โดยตา แต่จะพิจารณาได้ด้วยสติด้วยปัญญา ซึ่งเป็นนามธรรมณภายในเท่านั้น เพราะฉะนั้น เมื่องานนี้เป็นงาน ชิ้นละเอียดเช่นนี้แล้ว เราจะต้อง รวบรวมอารมณ์จิตใจของเรา เข้าสู่ภายใน พยายามแก้ไขอารมณ์ที่อยากจากภายนอก เข้ามาก่อกวนจิตใจของเราภายใน เราจะได้ทำงานส่วนนี้ให้ต่อเนื่องกันไป การทำจิตภายในนั้นถ้าพูดถึงยากก็ยากเหลือเกิน เพราะเป็นสิ่งที่ละเอียด ถ้าเป็นของง่ายแล้ว คนก็คงจะได้สำเร็จ คงจะพ้นจากทุกข์เป็นจำนวนมากแล้ว ถ้าพิจารณาในเรื่องนี้ เราจำเป็นจะต้องพยายามจะต้องเอาใจใส่ จึงจะเข้าใจจึงจะเข้าถึง จึงจะรู้จึงจะเห็น เพื่อจะได้ เป็นสมบัติในทางจิตใจของเรา ถ้าหากว่า เป็นของยากก็คงจะไม่มีใครทำได้ คงจะไม่มีใครปฏิบัติได้ ทำคำสอนของพระพุทธเจ้าก็คงจะไม่อยู่นาน ถึง บัดนี้ แต่ทำ คำสั่งสอนที่เรียกว่าสวากขาตธรรมนั้น ไม่เป็นสิ่งที่ยากจนเหลือวิสัย ที่เราทั้งหลายที่จะรู้ได้ที่จะเห็นได้หรือที่จะปฏิบัติได้ ธรรมส่วนใดที่แสดงแล้ว คนไม่รู้ไม่เห็นไม่เข้าใจปฏิบัติไม่ได้ ธรรมเหล่านั้นไม่ใช่สวากขาตธรรม ที่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ส่วนธรรมที่เป็นสวากขาตธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไว้ดีแล้วนั้น ย่อมดี ให้เกิดประโยชน์ แก่บุคคลผู้ฟังสามารถตรองตามพิจารณาตาม ให้เกิดความรู้ความเข้าใจ <coughs> ซาบซึ้งในจิตใจ ได้ และ สามารถนำไปใช้ประพฤติปฏิบัติ ให้ได้รับประโยชน์ เกิดขึ้นจากการ ศึกษาและปฏิบัติ ให้ปรากฏชัดด้วยตนเอง บุคคลจึงได้มีความเชื่อความเลื่อมใส ในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เพราะสามารถตรองตามเห็นได้ด้วยตนเอง และสามารถปฏิบัติให้บังเกิดผลประจักษ์ในตัวของเราเอง อย่างแจ้งประจักษ์ ทำให้เราสิ้นสงสัย ในธรรมที่เราได้ ศึกษาและปฏิบัติรู้เห็นแล้ว ให้เกิดศรัทธาเชื่อมั่น ให้เกิดความบักบั่นด้วยความเพียรพยายาม ให้มีความอดทน และมีจิตตั้งมั่นแน่วแน่ในการปฏิบัติ เพราะเรามองเห็นผลความดีที่ ดักรอเราเมื่อเราพยายามไปถึงแล้ว เราจะได้ รับผลตามลำดับ เพราะเหตุนั้น เราทั้งหลาย ควรสำเนียกพยายาม ทำด้วยความเอาใจใส่ ด้วยความเอื้อเฟื้อด้วยความสำรวม ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ เรา ไม่สามารถจะรู้ได้ เป็นสิ่งที่เราที่จะรู้ได้เห็นได้ เพราะ ธรรมที่พระองค์ทรงแสดงเหล่านั้นล้วนเป็นสิ่งที่มีอยู่ ในตัวของเรา พระองค์ชี้ลงที่กายกายของเราก็มีอยู่ ชี้ลงในจิตใจของเราจิตใจของเราก็มีอยู่ ชี้ลงที่สติให้มีความระลึก เราก็สามารถระลึกขึ้นได้ เมื่อเราระลึกถึงสิ่งใดเราก็ย่อมรู้สิ่งนั้นได้โดยตนเอง เมื่อระลึกถึงกายเราก็จะได้รู้สึกกายของเราเอง ถ้าเรารู้ระลึกถึง กายในกายมีประการต่างๆเป็นต้นว่าที่ท่านกล่าวว่าปุโรนานัปการัสสะอสุจิโน เป็นไปด้วยของไม่สะอาดมีประการต่างๆเราก็สามารถใช้สติมาระลึกกายของเรา แล้วก็มองดูให้ทั่วไป ว่าในกายนี้ท่านกล่าวว่า เป็นของไม่สะอาดมีประการต่างๆก็มีหลายอย่าง เป็นต้นว่าผม ขน เล็บฟันหนัง แต่ละอย่างละอย่างเราก็สามารถระลึกสามารถรู้ได้ สามารถเข้าใจได้ตามคำสอนของพระองค์ ที่พระองค์ทรงแสดงว่าเต็มไปด้วยของไม่สะอาด เมื่อเราดูตามความจริงแล้วก็เป็นความจริงทุกอย่าง ไม่สะอาดจริงๆเราจึงได้ ชำระได้ล้างได้รักษาอยู่เสมอจึงพออยู่พอทนได้ ถ้าเราไม่แก้ไขปล่อยตามสภาพแล้ว ทั้งสีทั้งกลิ่นทั้งทุกอย่าง ก็ย่อม ปรากฏขึ้นมา เช่นบางครั้งเราเผลอ ไม่ได้อาบน้ำไม่ได้ชำระ กลิ่นไม่ดีก็ออกมา จากทวารต่างๆจากสิ่งต่างๆที่พอดูอยู่ได้สะดวกสบาย เพราะเรารักษาเราดูแลปฏิบัติ เมื่อเราเห็นชัดอย่างนี้ ความทุกข์ ที่มีอยู่ในกายก็มีไม่น้อยเช่นเดียวกัน ท่านสอนว่า พหุทุกข้อข้ออยังกายโย พหุอธินโว กายนี่ท่านว่ามาพิจารณาแล้วมันก็มีทุกข์ไม่น้อยเหมือนกัน แล้วก็มีโทษไม่น้อยเหมือนกันสำหรับผู้ไม่รู้ความจริง มาหลงยึดมั่นถือมั่นสำคัญหมายอันสิ่งที่ไม่เที่ยงว่าเป็นของเที่ยงสิ่งที่ไม่สะอาดว่าเป็นของสะอาด สิ่งที่มีความทุกข์อยู่ตลอดเวลาว่ามีความสุข เมื่อเราไม่รู้ความจริงอย่างนี้เราก็ได้รับทุกข์ได้รับโทษ เพราะเหตุใดเพราะประพฤติทุจริตด้วยกายบ้างฆ่าสัตว์บ้างลัก ทรัพย์บ้างประพฤติผิดจากกามบ้าง กล่าวมุสาวาทดื่มกินน้ำเมา เนี่ยสิ่งเหล่านี้ เป็น ทางที่จะให้เกิดโทษเกิดทุกข์แก่ผู้ประกอบผู้กระทำทั้งนั้น ไม่มีใคร ประพฤติสิ่งเหล่านี้แล้วได้รับความสะอาดบริสุทธิ์ล้วนแต่นำทุกข์นำโทษมาให้ การกระทำเช่นนี้ก็ล้วนแต่กระทำทางกายเกิดขึ้นจากกายกรรม เกิดขึ้นจากวจีกรรมเกิดขึ้นจากมโนกรรมอันเป็นส่วนไม่ดีส่วนทุจริตส่วนชั่ว สำหรับบุคคลผู้ไม่รู้ ไม่ได้ยินไม่ได้ฟังคำสอนพระพุทธเจ้า หรือได้ยินได้ฟังแล้วไม่ตรองพินิจพิจารณาให้เข้าใจ ลึกซึ้งในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า หรือได้ตรองอยู่บ้างแต่สติยังไม่เพียงพอ ไม่ได้ฝึกไม่ได้อบรมย่อมหลงลืมสติลุกอำนาจเห็นตาเห็นสิ่งที่ชอบใจ หูได้ยินสิ่งที่ชอบใจและไม่ชอบใจ เกิดความปรารถนาเกิดความ เสียใจทุกข์ใจ สามารถแสดงออกทาง อกุศลทุจริตประพฤติผิดทางกายทางวาจาให้เกิดโทษแก่ตัวของเราเอง นี่ เมื่อเราพิจารณาแล้วที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ เป็นความจริงทุกอย่าง มีอยู่ในกายทุกคนก็ทำได้ แต่เราทั้งหลายมาดีใจที่เราไม่ทำ ไม่ใช่ว่าเราทำชั่วไม่ได้ แต่เราละเราเว้นเราไม่ทำนี่แหละเป็นสิ่งที่ดี สิ่งที่เราทั้งหลายภูมิใจ ถ้าเราจะทำความชั่วก็ทำได้เหมือนคนทั่วๆไป แต่อาศัยความเลื่อมใสในธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า เราเลยไม่ทำไม่ใช่ว่าเราโลภ ไม่ได้เมื่อเราโลภแล้วจะฆ่าสัตว์ก็ได้จะลักทรัพย์ก็ได้จะประพฤติผิดจากกามก็ได้จะกล่าวมุสาวาทก็ได้จะ ดื่มกินสุราเมรัยน้ำเมาก็ได้ เราจะ ประพฤติตนอยู่ในมิจฉาทิฏฐิก็ได้ จะเป็นยึดมั่นในทิฏฐิที่ผิดก็ได้ แต่เราทั้งหลายไม่ทำเพราะเหตุใด เพราะเราพินิจพิจารณา อาศัยศรัทธาในธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า แล้ว ส่องดูการกระทำเหล่านั้น ด้วยเหตุด้วยผลแล้วย่อมได้สิ่งที่ตอบแทนคือทุกคนไม่ต้องการที่เรียกว่าโทษหรือทุกข์ภัยตามมาภายหลัง เราจึงไม่กระทำ เพราะเรามีดวงตาส่องไปเห็นโทษที่จะตามมา เราไม่มองเห็นเฉพาะการกระทำเห็นแต่ความหิวความอยากเห็นแต่ความพอใจความไม่พอใจ แล้วก็ทำด้วยความพอใจทำด้วยความไม่พอใจ อาศัย เราสอดส่องเห็นทุกข์ภัยที่เกิดขึ้นแล้วเราไม่กระทำความไม่ดีนั้นนั้นเราจึงดีใจ ที่ตรวจดูแล้วเราได้ ให้อภัยทานคือเราไม่ทำสิ่งที่ไม่ดี เมื่อเราไม่ทำสิ่งที่ไม่ดีแล้วสิ่งที่ไม่ดีก็ไม่มีขึ้นในกายของเราไม่ปรากฏขึ้นในจิตใจของเรา เพราะ จิตใจของเราน้อมไปในทางที่ดี ความสงบความไม่มีเวรไม่มีภัย ในตัวของเราก็ย่อมปรากฏขึ้นมา ไปที่ไหน เราก็มีความเอิบอิ่มใจนั่งก็เป็นสุขนอนก็เป็นสุขเดินก็เป็นสุข เพราะเหตุใด เพราะเรามีธรรมประจำใจ คือความบริสุทธิ์ในจิตใจ เหมือนกับน้ำบริสุทธิ์ อยู่ที่ไหน ใครเอาไปใช้สอยก็ไม่มีโทษ ไม่มีภัย ได้รับความแช่มชื่นได้รับความ ชุ่มชื่นขึ้นมา ในจิตในใจผู้ใช้บริโภค ชำระร่างกายให้สะอาดเปล่งปลั่งกระปรี้กระเปร่า ได้รับความสบาย จิตใจของเราเมื่อเราอบรมให้สะอาดแล้วก็ย่อมได้รับความเบิกบานในจิตในใจ อยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่ในที่ชุมนุมชุมชนก็มีความสุข อยู่ในบ้านก็มีความสุขอยู่ในป่าก็มีความสุข เมื่อใจของเราปฏิบัติสะอาดบริสุทธิ์คงที่แล้ว ไม่หวั่นไหวในสิ่งใดๆเพราะปัญญาอันแจ่มใสณภายในที่มองเห็นทุกข์เห็นโทษจากสิ่งที่ไม่ดี เราก็ไม่เกี่ยวข้อง ในสิ่งที่ไม่ดี เราก็ไม่เกลือกกลัวในสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ไม่ดีก็ย่อมหลุดไปหมดไปห่างไกลจากตัวของเรา นี่เราเห็นชัด ไม่ต้องใครมารับรองไม่ต้องใครมาจูงเรา เราเห็นใจเราเรารู้ ใจเราเรารู้สิ่งที่ดีที่ชั่ว ที่ใจของเราเคยสัมผัสสัมพันธ์มาแล้ว เราทราบชัดสิ้นสงสัย เมื่อเป็นเช่นนี้เราก็มีศรัทธาเชื่อมั่น การปฏิบัติของเราไม่แต่ก้าวหน้า ไม่มีการถอยหลัง เพราะฉะนั้น ที่เราได้เดินทางถูกแล้วนับแต่ก้าวไปใกล้ถึงที่จุดหมายปลายทาง ทุกทีทุกทีถ้าเราก้าวไปไม่หยุดมีวันหนึ่งข้างหน้า เรามีหวัง ที่จะได้สัมผัสสัมพันธ์กับความสุขที่แท้จริง เราจะได้เข้าถึงสำนักขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระองค์ทรงประทับอยู่ ถึงสำนักอริยสาวกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่าน ทรงอยู่ เราจะได้เข้าถึง สถานที่ปลอดภัย เป็นที่พึ่งกำจัดภัยได้แท้จริง เพราะฉะนั้นเราทั้งหลายควรยินดีในการประพฤติธรรมอันนำความสุขมาให้ ควรพอใจในการปฏิบัติธรรม ที่จะ ทำให้เราหลุดพ้นจากทุกข์ได้ พ้นจากความวุ่นวาย ในปัจจุบันชาตินี้แหละ เราไม่ต้องมองไกล ไปบนสวรรค์ความสุขบนสวรรค์ความสุขในพระนิพพาน เข้าใจว่าสวรรค์อยู่บนฟ้าอากาศนิพพานเข้าใจว่าอยู่โลกหน้าโน้น แท้จริงไม่ใช่มันอยู่ที่ใจของเราทั้งนั้น ถ้าใจของเราไม่เป็นสวรรค์แล้วอะไรก็ไม่ถึงอะไรก็ไม่มี แต่ใจของเราไม่เป็นพระนิพพานแล้วอะไรจะเป็น ถ้าใจของเราไม่ถึงพระนิพพานแล้วใครจะมาถึง มันอยู่ที่ใจเพราะฉะนั้นเรามาดูที่ใจของเรา ต่อแต่นี้ไปตั้งใจส่องดูรักษาใจของเราให้ดี พระนิพพานเป็นที่อยู่ของใจบริสุทธิ์ใจสงบใสสะอาด เมื่อเราเข้าถึงความบริสุทธิ์สงบสะอาดแล้ว เราจะคอยรู้จักพระนิพพานขึ้นทันที เพราะฉะนั้นให้เราทั้งหลายตั้งใจได้บรรยายมาสมควรแก่เวลายุติเท่านี้ ต่อแต่นี้ไปให้ภาวนาต่อไป ปฏิบัติต่อไปสมควรแก่เวลาจึงค่อยเลิกพร้อมกัน